สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ นี่ก็อยู่กับช่องหมอตาลรถไถซิ่งครับผม นี่ตั๊กแตนเยอะมากครับนี่ พี่เช้าไล่จับตั๊กแตนอยู่นี่ พี่เช้าช่องพี่เช้าชื่ออะไรนะ
ชาวดินรถบ้านๆครับผม
อะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาวดินรถบ้านๆครับ
ชาวดินรถบ้านๆครับผมฝากช่องพี่ชาวด้วยครับช่อง YouTube เอ่อ ทำอะไรนะทำรถทำอะไรด้วยบ่
ทำรถรถเก่า
อ่าซื้อรถเก่ามาบิ้วแล้วก็ ซื้อขายครับผม ซื้อมาบิ้วขายครับผมยังไงก็ฝากช่องด้วยครับ อย่าลืมด้วยพี่น้องเข้าไปติดตามเข้าไปรับชมด้วยครับ นี่นะครับนี่ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ลืมครับ พี่แกบอกไม่ทันผมก็จบคลิปไปก่อนแล้วเลยถ่ายอีกคลิปหนึ่งครับผม นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ชาวรถดินบ้านๆครับผม เยอะมากเลยดูบินเต็มเลยดู ตั๊กแตนเยอะมากครับ เออเยอะ <laughs> เต็มเลยครับ ตั๊กแตนครับผมเยอะมาก จันโอ๊ตทำอะไรนะ โอ้เชียข้าว ครับพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง
รอดูถ่ายข้าวกันดีกว่าครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะย้ายรถไปต่อก่อนครับ สวัสดีครับ